สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดพริกกันนะครับ นี่ก็คือพริกสดๆนะครับ ที่เราจะนำมาเพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นเอาเฉพาะเมล็ดของเขานะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็ตักดินใส่ได้เลยนะครับ ดินที่ผมนำมาเพาะนี่ก็คือดินร่วนนะครับ ดินร่วนผสมกับแกลบนะครับ ก็จะใช้ดินปลูกในการเพาะก็ได้นะครับ ก่อนที่จะใส่เมล็ดนะครับ เราก็ทำการรดน้ำก่อนนะครับ เราก็จะทำการจิ้ม จิ้มทำเป็นรูก่อนนะครับ เดี๋ยวกะระยะก่อนนะครับ กะระยะที่เราจะจะจิ้มนะครับ แล้วก็จะจิ้ม จิ้มทำรูให้เขาก่อนนะครับ เราก็จะใส่เมล็ดพริกลงไปเลยนะครับ ตามรูที่เราจิ้มไว้นะครับ เราจะใส่รูละสองเมล็ดนะครับ เพื่อเราจะใส่เผื่อเขาไม่งอกนะครับ ที่ผมเคยเคยเพาะมานะครับ ก็งอกหมดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะโรยดินบางๆทับลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราโรยดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะรดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะรดน้ำวันละครั้งนะครับ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดพริกไปนะครับ ประมาณ สิบกว่าวันนะครับ สิบหก สิบเจ็ด วันนี้นะครับ ก็ งอกขึ้นมาเกือบครบแล้วนะครับ ที่ที่ขาดหายไปก็ ตรงนี้หนึ่งเมล็ดนะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งเมล็ดนะครับ ที่เหลือก็ งอกครบหมดนะครับ ไม่งอกแค่สองเมล็ดนะครับ ก็ ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับวิธีการ เพาะเมล็ดต้นพริกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ